ฉันใส่สกินเอเลี่ยนจะเปิดหน้ากากแล้วก็จะตกใจในนอกของฉัน <laughs> ดู โฉมหน้าของฉันเอาไว้ อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่อ่าฉันเข้าไปที่บ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหมขออาบน้ำหน่อยนะ โอเค วิธีการคือฉันจะเปิดประตู และ เมื่อคนเข้ามา ฉันก็จะ ว้าวว้าว โอเคไหม แบบนี้ใส่หน้ากากไว้ก่อน <laughs> อยู่ในพุ่มแบบนี้ล่ะ รอดู แล้วใครอ่ะ ลูกสมุนเหรอ ยิง ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วสินะ คุณธรรมโย <laughs> เข้ามาในพุ่มได้เลยอุ๊ย คุณคากาชิเซนเซ โอ้ยอีอี อีฉันนะ <laughs> เป็นเอเลี่ยนไร้พุ่ม จุ่มจุ่มจุ่มนะเว้ย เอ้ย คูหน่อย อืมแม่ อย่ามาแงะอย่ามาแงะ อย่ามายุอืม ขับรถไปหาเหยื่อนี่ล่ะ โอ้ดูซะ ดูหน้าอันสดใสของฉัน แล้วจงร้องไห้ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือไงงะงืองงี้งี้งู